สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ 29 ค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของครูบานากลางนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าเพิ่นก็บอกให้เอาไปข้ามโขงมื้อนี้ก่อนนะคะพี่น้องคะแนวทางของครูบานากลางงวดที่ผ่านมานี่เขา46ตรงๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อเขา46ตรงๆค่ะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของครูบานากลางโค้งสุดท้ายนะคะ รัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ข้ามโขงแรงนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
อ่ะเจริญพร
ค่ะ
มากับยายติ
มากับยายคือเก่าเหรอคะ
ฝนบ่ห้ำหัวติ
เป็นมืดๆอยู่ค่ะปู่บ่ทันได้ห้ามค่ะ
บ่ตกมันบ่เวเนาะครึ้มซื่อๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มากับยายถ้าอยู่มีหมู่
ค่ะ
คนรอบ่มา
มื้อนี้ไปโรงเรียนเนี่ยค่ะปู่วันจันทร์
โอ้ไปโรงเรียนมาเลยแท้
อัน FC เพิ่นไล่เขามาถามสันเนาะค่ะปู่ ครูบานากลางเป็นจังไหนแน่อันเบิ่งแล้วว่าติดตามโค้งสุดท้ายเพิ่นให้แน่เด้อว่าซั่น ค่ะมื้อวานนี้เขาหน่อยก็โทรไปเพิ่นบ่รับสายเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าสิไปเอาลงแต่วันที่ 1บ่ได้เด้ต้องไปเอาไปแลกนำ
โอ้มื้อแลงนำ
เออต้องเป็นสองอย่าง
โอ้เดี๋ยวได้ค่ะ
เพราะว่าของเพิ่นก็เข้าคือกันนะ เข้ารัฐบาลเนาะ
เอารัฐบาล
เออ46ตรงๆเลย
ค่ะ
ของเพิ่นก็เลยเข้ารัฐบาล FC ก็ติดตามแล้วท่านสิมีแนวเฮ็ดแนวสร้างเด้อันศาลาหลังบักใหญ่พุ่นน่ะมีแต่เสาสักลากันเอาขึ้นนี่เพิ่นเบิ่งนำแน่เด้อ นี่ล่ะหม่องสิได้เฮ็ดก็เลยเพิ่นก็เลยส่งตัวเลขมาให้ปู่ปู่ก็เลยบอกอยู่เด้บอกว่าอั่นเว้าออกคลิปในเพียงอันครูบาซั่นเนาะโอ้ยปู่เป็นปู่ลงก็ลงโลดว่าซั่นเพราะว่าให้ปู่เป็นสายบุญให้โลดว่าซั่น
ค่ะ
นี่ปู่ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าจั่งซั่นปู่ก็เลยเดี๋ยวมาลงให้นี่ล่ะ
ค่ะปู่
เอาเป็นของครูบานากลางเด้อ
ค่ะปู่
ครูบานากลางหนองบัวลำภู
ค่ะ
เพิ่นสิมีแนวเฮ็ดแนวสร้างก็นั่นล่ะที่ศาลานั่นล่ะส่งปู่ส่งไปเบิ่งแล้วล่ะเอาขึ้นให้ FC เพิ่นเบิ่งนำแหน่
ค่ะ
น่าจะเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างก็นี่ล่ะตัวเลขเพิ่นให้มาก็เลย อันนี้เป็นเขียนว่าพี่สาวเพิ่นฝันแหน่
ตัวใดคะ
นี่ตัวนี้เพิ่นได้เม็ดเดียวเลยนี่ของพี่สาวเพิ่นนี่918นี่ของพี่สาวเพิ่นฝันนี่เม็ดเดียวนั่นล่ะของพี่สาวเพิ่นฝัน เขียนว่าพี่สาวเพิ่นฝันว่าซั่น918เพิ่นว่าของเพิ่นนั่นซุ่มมัน09เพิ่นเลยว่าผู้เลยถามว่าบ่ได้สามตัวที่ครูบาเพิ่นก็เลยว่าได้อยู่แล้วปู่ว่าซั่นแต่ว่าเป็นพี่สาวผมฝันเด้ว่าซั่น
ค่ะปู่
เออ มันก็เลยว่า นี่ล่ะ เพิ่นก็เลยบอกมาตัวนี้ล่ะ 918 นี่ล่ะ ตัวพี่สาวเพิ่นฝัน เพิ่นได้แต่เลขสองตัว เพิ่นได้แต่ 09 เพิ่นได้แต่อัน 09 นี่ล่ะ ตัวเพิ่นนั่น แต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นตัวเก่าเพิ่นให้มาเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะ ตัวที่เพิ่นบอกมาเน้น 09 แต่ว่าเพิ่นบอกว่าในความฝันเพิ่นว่า 09 แต่ว่าเพิ่นว่าอย่าลืมหันหัวเด้อว่าซั่น
อ๋อ
หันหัวมันก็จะเป็น 06 เด้
ค่ะปู่
นี่แหละตัวเพิ่นได้ก็เลย
ค่ะ
ตัวอันครูบาเพิ่นฝันได้
ค่ะ
เพิ่นมาบอก
ค่ะ
ได้เป็นตัวเลยตัวเดียว
อ๋อ เพิ่นฝันได้มื้อนี้คือ 09 แม่นบ่ค่ะปู่
เออ มี 09 นี่ตัวเพิ่นได้นี่
โอ้ ค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นบอกว่า แต่ว่าบัดสิไปเพิ่นว่าระวังอันกลับหัวแน่เด้อว่าซั่น 06 นี่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบอก 09 แต่ว่าบัดสิไปว่า เลยว่าระวัง 06 แน่เด้อว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นมาบอก เพิ่นขออยู่ที่หม่องสิเฮ็ดสิสร้างนั่นล่ะ
อันแรกๆ ที่เพิ่นให้อัน
มาบอก
ต่องวดนี่คือตัวใดนะคะปู่
นี่เด้ ต่องวด ตัวเดียวกันเลย
064 บ่คะปู่
ฮะ ตัวเดียวกันเลย
ค่ะ
094
โอ้
094 ต่องวดนี่
ต่องวดนี่ 094 นะคะปู่
ต่องวดนี่ 094 นี่
โอ้
นี่ ตัวต่องวดนี่ 094
094 เอา เพิ่นก็วงของ 064
094 ตัวต่องวดน่ะ เอาตัวนี้ล่ะ เอา มันสิออกตัวนี้ติ
อันมันเป็นอย่างนี้ปู่ว่าปู่เพิ่นลง เพิ่นนั่นให้มา 094 เอาปู่ก็ไปบอก 064 ซั่นนี่ค่ะปู่
เอา มันสิออกตัวนี้ล่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกอยู่ เพิ่นบอกว่าระวังตัวกลับหัวเด้อว่าซั่น
ค่ะ
สิแม่นตัวนี้ล่ะสิออก ตัวที่ปู่วงนี่ล่ะ
ค่ะปู่
อันนี้เป็นของน้องสาวเพิ่น โอ้ ของพี่สาวเพิ่น เออ ของพี่สาวเพิ่นฝัน นี่ล่ะ ได้เม็ดเดียวสามตัว ของเพิ่นนี่ เพิ่นฝันมื้อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
ได้ 09
โอ้ โค้งสุดท้ายนี่บ่ได้ 09 ติค่ะปู่
เป็นกันปู่อยู่หั่นล่ะ ปู่อยู่วัดเพิ่นล่ะมาบอก
ค่ะ
ว่า 09 เด้อว่าซั่น
ค่ะ
บัดสิไปเพิ่นว่า อย่าลืมหันหัวเด้อพะนะ หันหัวก็สิแม่นตัวนี้ตัวเนาะ บัดสิไปบอกความนะ บอกว่าอย่าลืมหันหัวเด้อพะนะ บอก 09 อย่างดี บัดสิไปเพิ่นมาบอกว่าอย่าลืมหันหัว ก็สิมา 064 ตัวเนาะ คันแม่นสามตัวแม่นบ่
ค่ะปู่
ปู่ก็ต้องถืกแล้วเด้ล่ะ ตัวนี้เฮาก็พิจารณาเอาบัดนี้ ตัวนี้ละมันสิออกบ่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เลขรัฐบาลเด้
ค่ะปู่
เพิ่นเน้นละทางรัฐบาลแต่ว่าปู่เลยว่าคันนั้นก็เอาไป มื้อแลงนำแน่ มันก็อีหยังก็บ่แน่นอนนะ
ค่ะ ค่ะปู่
อาจจะเข้ามื้อแลงอาจจะมีผู้ใดนำเพิ่นก็ดี เขากิ่งกังมาอยากทำบุญนำตัวมันเนาะแม่นบ่
ค่ะปู่ค่ะ
ศาลาหลังบักใหญ่ผู้ใดสิบ่อยากเฮ็ดอยากสร้างเฮ็ดบุญแหม อยากเฮ็ดซอยเพิ่น
อืม ปู่คะบัดนี้อันบ่ทันได้แล้วเดิค่ะปู่บัดนี้ FC เพิ่นก็รถถาม อันนี้อันบอกเพิ่นก็ได้ดอกปู่บ่ต้องเขียนลงก็ได้คือใดเพิ่นอันที่ปู่ฝันเห็นเขาได้ไหมเพิ่น อยากรู้ว่าปู่เกิดมื้อใดอายุเท่าใดซั่นนี่ค่ะปู่
ว่าเป็นคนคลิปสุดท้ายเด้อ
โอ้ค่ะได้ค่ะ
เราถึงคลิปสุดท้ายเดี๋ยวกันว่านั่นผู้ที่ลงให้มือสุดท้ายมือ เรียกออกเด้อ
โอ้ได้ค่ะปู่คะ
เป็นคลิปสุดท้าย
อืม
คือมื้อนั้นเขาทั้งบนทั้งล่างหมดเลยเห็นบ่
แม่นค่ะ
ปู่ลงให้มือสุดท้าย
อันบ่แม่นหยังนี้ค่ะปู่ถ้าบ่ถามให้เดี๋ยว FC ก็สิว่าเบิ่งแล้วรวยคือบ่สนใจอันนั้นอันนี้
โอ้ คันนั้นเราปากกามาเด้อ FC เด้อฟังอยู่คลิปนี้ก็ได้คันจากนั่นไปซื้อหาคุยก้อนยันบ่ทันก็เลย ปู่ อายุเอาอายุบ่
อันเพิ่นว่ามันเดือนปีเกิดอายุนั่นล่ะค่ะปู่
อ๋ออายุปู่60แล้วก็ วันเดือนปีเกิดปู่เกิดอัน สามตัวมันสิเป็น508บ่
508
2508
โอ้ปู่เกิดพ.ศ. 2508โอ้ค่ะปู่
2508
ค่ะ
พ.ศ.ปู่เกิด
ค่ะ
อายุ60ปี
60 ปีพอดีแล้วค่ะปู่
ได้รับเงินคนแก่นี่60 ปี
เออ ค่ะปู่ได้ค่ะปู่ค่ะ
พอดี นี่ล่ะได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมานทั้ง FC เอมินสุผู้สุคนเด้อ
ค่ะ
เฮงๆปังๆให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำก็เพิ่นมีกำลังใจเฮ็ดทุกคลิปนี่เลยแฮงไกล แฮงค่าน้ำมันก็บ่มีบัดนี้ <laughs> ก็ได้เอานี่ล่ะขอให้
ค่ะ
FC กดไลค์กดแชร์กดนี่ล่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นี่ล่ะ
ค่ะ
พอได้ อันนั่นพอมีกำลังใจเนาะเฮ็ดทุกคลิปเนาะ
ค่ะค่ะ
คันว่ากดตัวนี้ก็บ่มีค่าน้ำมันนี่ล่ะนี่ก็เลย
ค่ะ
ยังไกล
ไกล
พอได้เติมน้ำมันมาหา
อันที่บ่ได้ออกพื้นที่ญ้อนหยังพี่ปู่
เอาคลิปให้
ยางรถบ่ดี มันก็บ่มีค่าน้ำมันพร้อมก็เลยบ่ได้ออก
นั่นแล้วทุกอย่างนั่นแล้วเพราะว่าการใส่ใจมันก็ต้องสึกหรอนี่ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเดินทางนี่ก็เลยนี่ล่ะให้เพิ่นกดให้นี่ละ
ค่ะ
อาจจะพอได้เปลี่ยนกันว่ายางบ่นั่นก็เลยยางบ่ดีก็เลยน้ำมันบ่มีก็พอได้เติม นี่ละเอานี่ล่ะให้เพิ่นกดให้ยอดวิวยอดหยังนี่ล่ะให้ขึ้นเป็น
ค่ะ
ล้านเป็น แสนๆล้านๆโลด
ค่ะ
กดให้โลด ว่ามีกำลังใจแอดมินเนาะ
ค่ะปู่
เอาให้มื้อแลงก็ให้ โชคให้หมานทั้งเอฟซีเอฟมินนั่นล่ะ
ค่ะ
เอาทั้งนี่นำ เอาทั้งอันซื้อฝั่งลาวนำ
ค่ะปู่
ให้หาเทียมันเข้าสามตัวกันห้วย 100 คูณ 100 ก็มีแฮงยาวกว่านี้ปู่ว่า
ค่ะปู่
เอาให้โชคให้หมาน 2 ทุ่มก็ได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงๆ ปังๆ เฮนำปู่หมดประเทศ ผู้ใดติดตามก็เลย เอา
ขอบคุณ เจริญพร ปู่ค่ะ กราบนมัสการนะคะปู่ สาธุค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดร สำหรับคลิปนี้เป็นของครูบานากลางเนาะพี่น้องเนาะ เน้นย้ำรัฐบาลไทย คลิปนี้ไปข้ามโขงก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 29 กับวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ แนวทางของครูบาโค้งสุดท้ายมื้อนี้ค่ะ 09 ตัวที่เพิ่นได้ก็คือ 09 นะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกให้กลับหัวไปนำก็เป็น 06 09 094 064 อันนี้พี่สาวลาวฝันได้ตัวเดียว 918 พี่น้องคะ สำหรับแนวทางของครูบานากลางงวดที่ผ่านมาเข้า 46 เด้อพี่น้องเด้อ เข้า 46 นะคะ เข้า 46 ตรงๆ เลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ กับแล้วกันแนวทางข้ามโขงเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดร แนวทางของครูบานากลางนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดร แนวทางของครูบานากลางทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้พี่น้อง และก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ